สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูโปรเจคเตอร์กันบ้างนะครับ รุ่น SD400S LED Projector ตัวนี้เป็น Android ตัวนี้คือจอรับภาพเป็น ALR จะเป็นจอสีเทาๆ แล้วก็มี texture นิดๆ จะ สามารถทำให้เวลาฉายโปรเจคเตอร์ไปแล้วภาพออกมาสว่างเลย ตัวจอก่อนนะครับ ตัวจอตัวนี้ ก็จะมีเป็นตีนตุ๊กแกมาให้ เป็นเทปสองหน้าแล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกทั้งสองฝั่งมาไว้ขึงผ้าให้ตึงนะครับ ตัวนี้ 80 กว่านิ้วนะครับ มีตั้งแต่มี100มี 120 ด้วย ส่วนอันนี้เป็นสาย HDMI นะครับ นี่ ที่มีไฟตรงนี้ แล้วก็ส่วนตัวนี้โปรเจคเตอร์ก็จะมีให้ลงทะเบียนรับประกันตรงนี้เพิ่ม ก็เจอใบรับประกันสินค้าก่อน รับประกัน 1 ปีนะครับ เขาเขียนรายละเอียดมาให้เรียบร้อยแล้ว มีสาย HDMI มีปลั๊กนะครับ เป็นตัวนี้ มีสาย AV แล้วก็สาย Audio 3.5 และอีกด้านหนึ่งเป็น RCA มีฟิวส์กับมีน็อตมาให้ด้วย มีรีโมท อันนี้ใบรับประกันจากเจ้าของ product แล้วก็คู่มือ bubble มาแบบนี้ซ้ายขวาเป็นโฟมมานะครับ ดูกันไปเลย มีถุงตัวโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยใช้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้ ก็เป็น นี่คือยี่ห้อ แล้วก็มีปุ่ม control ตรงนี้ ก็มีเดี๋ยวดูกันชัดๆ โอเค ซ้ายขวาบนล่าง Return นะครับ แล้วก็ power เมนู source แล้วก็มีไฟตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นแหวนปรับโฟกัสนะครับ แล้วก็น่าจะปรับคางหมู ปรับเวลาที่เราตั้งโปรเจคเตอร์เอียง ด้านขวาเป็นช่องน่าจะเป็น ช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้มีครีบระบายอากาศด้วย อันนี้น่าจะเป็นอินฟราเรด ดูกันชัดๆนะครับ HDMI มี 2 ช่อง เขียนว่า 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็ Audio out Audio in Video USB 2 ช่อง ช่องเสียบแลนแล้วก็ พอร์ต D-Sub อะครับ ไอตัวที่ต่อกับจอคอม แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ช่องเสียบปลั๊ก ตรงนี้มีที่ให้ใส่ฟิวส์ อันนี้เป็นบาร์โค้ด เป็นรหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็ เป็นยี่ห้อโมเดลนะครับ ตัวนี้โมเดลใช้ SD 300 เขาบอกว่าใช้ body เดียวกัน แล้วก็ตั้งขานะครับ เวลาวางก็มันก็จะเชิดขึ้น ด้านข้างตัวนี้ดึงออกมาทำความสะอาดได้ แล้วก็มีวอยอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้น่าจะเป็นอินฟราเรดแล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพง เห็นดอกลำโพงอยู่2ตัวนะครับ แล้วก็เลนส์ตัวนี้มีฝาครอบเลนส์มา เขาบอกว่าตัวนี้เป็นเลนส์แก้วนะครับ โอ้ใสเชียว เลนส์แก้ว เขียนหน้าเลนส์ไว้ว่า LCD Projector Lens 188 มิลลิเมตรนะครับ 1/2.9 เป็น Android นะครับ เหมือนเราเอามือถือต่อได้เลย เดี๋ยวนี้โปรเจคเตอร์ล้ำขนาดนี้แล้ว เราไปดูการใช้งานกันดีกว่า ไปครับ เป็นตีนตุ๊กแกอยู่ตรงกลางแล้วก็เทปสองหน้าอยู่ซ้ายขวา ในส่วนของตัวผ้านะครับ ว่ามันติดด้านไหนเนี่ย มันจะมีด้านเข้มกับด้านอ่อน ถ้าดูง่ายๆก็ด้านเข้มวิธีการดูเอาจริงๆแล้วผม search เน็ตมาเอาไฟฉายครับส่องดูด้านที่มีมุก มันจะมีเป็นมุกเล็กๆอยู่นะครับ นี่เป็นจอหลังจากที่ขึงเสร็จแล้วนะครับ ผมลดลงมานิดนึง ก็เลยแนะนำว่า เวลาเราจะติดจอนะครับ ให้ติดเครื่องก่อน ให้ติดตั้งเครื่องให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาอธิบายทีละส่วนจอนะครับ ถ้าใช้สกอตเทปของทางร้านนะครับ จะหล่นง่าย ต่อให้ผมทำความสะอาดกำแพงแล้วก็ยังหล่นนะครับ ก็เลยให้ใช้ของ 3M ตัวสีแดงนะครับ นี้แปะมาหลายวันแล้วก็นิ่งเลย ส่วนตัวเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ ที่ผมติดตั้งตรงนี้ ตอนแรกอ่ะผมยังไม่ซื้อตอนนี้ผมยังไม่ซื้อขา ผมกำลังสั่งขาของทางร้านอยู่นะครับว่า เพราะว่าเราต้องกะก่อนว่าเราจะติดตั้งตรงไหน จะได้ไซส์จอเท่าไหร่ ซึ่งตัวจอเนี่ยครับตอนนี้ประมาณ 85 นิ้วนะครับ ระยะ 85 นิ้ว ก็คือระยะจากหน้าโปรเจคเตอร์ไปถึงจอเนี่ยประมาณ 3 เมตร ขยับโปรเจคเตอร์เข้ามาใกล้เท่าไหร่จอก็ยิ่งเล็กลง ฉะนั้นเราจะต้องกะระยะโปรเจคเตอร์ก่อน ถึงจะค่อยติดตั้งจอ ผมก็เลยแขวนไว้ดื้อๆก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีขามาติดตั้งตรงนี้ แล้วเวลาใส่ขานะครับ ข้างล่างจะมียางอยู่ 4 ขา ตัวนี้นะครับ คือแกะยางออกแล้วจะเป็นรูน็อตให้ใส่ขาโปรเจคเตอร์ได้ ในขาก็จะปรับสูงต่ำองศาได้อีกรอบนึงนะครับ แต่ขามันมีหลายชนิด แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้นะครับว่าโปรเจคเตอร์จะมีเสียงพัดลม ถ้าเรายังไม่เปิด play นะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมแบบนี้ แต่ถ้าเรา play หนังหรือ play อะไรก็ตามนะครับ พัดลมแทบจะไม่ได้ยินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะโดนกลบไป รีโมทในรุ่นนะครับมาเป็นแบบนี้ ก็ใช้งานก็ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ารีโมทไม่ได้กดได้ทุกทิศนะครับ ต้องกดให้ตรงกับอินฟราเรดนะครับ ที่รับอยู่ที่ตัวเครื่องทั้งด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ย ต้องกดไปทางนี้ ยิงให้ตรงนิดนึง แต่ส่วนใหญ่เราก็ใช้แค่เปิดปิดกับเพิ่มเสียงลดเสียงที่เหลือเราจะใช้เมาส์กันนะครับ แล้วก็ในตัวรีโมทนะครับ เวลาแกะใส่ฐานนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึงแงะเข้ามาตั้งฝาหลังก็คือตรงเนี้ยจะมีร่องอยู่ค่อนข้างแน่น เดี๋ยวเล็บฉีกก็เลยผมเอากรรไกรงัดแล้วกัน นะครับ ดันมาแรงๆหน่อย ก็จะใส่ถ่านตรงนี้แบบนี้ ข้างหลัง ข้างหน้า แล้วก็ปิดฝานะครับ ไปทั้งอันแบบนี้ แล้วก็ล็อก พอเรากดเปิดนะครับ ก็กดปุ่มแดงไป ด้านหลังมีสวิตช์เปิดจ่ายไฟแล้ว แล้วเราก็กดตัวนี้ไป พอกดตัวสีแดงนะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมก่อน เป็นแบบนี้ แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีภาพออกมา มีภาพแรกก็จะมีเป็นโลโก้นี้นะครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งก็จะเป็นหน้าใช้งาน มี HDMI 2 1 AV นะครับ RGB ถ้าเราไม่เสียบเลยก็จะเป็น Android ขึ้นมานะครับ ก็จะมีเมนูแบบนี้ขึ้นมาคราวนี้เรามาดูองศากันก่อนนะครับ ดูจากเมนูเนี่ย ถ้าเราเอียงด้านข้างนะครับ ภาพจะจืดลง จืดกว่าฉายใส่กำแพงขาวอีกนะครับ แต่ถ้าตรงเมื่อไหร่เนี่ย ชัดมากเลยนะครับ ถ้าเรามามองในมุมตรง สภาพห้องก็คือเปิดไฟนะครับ ทั้งดาวไลท์ ทั้งไฟโคมกลาง ผมปิดไฟให้ดู เอาแค่โคมกลางก่อน ผมปิดโคมกลาง ภาพก็จะชัดขึ้นทันทีเลย ตรงๆนี่ก็คือชัดมากเลยนะครับ แต่ถ้าเราปิดไฟหมดเลย แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย แล้วถ้ามองมุมตรงนี่สว่างล่าเลย เหมือนในโรงหนังเด๊ะเลยนะครับ หรือว่า เหมือนหน้าจอทีวี ระยะการติดนะครับ ตามที่เขาแนะนำก็คือกลางจอ ตอนแรกผมจะติดไว้ข้างบนตรงนี้ ผมตั้งใจว่าจะติดตรงนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็เจาะสายไปทะลุไปด้านหลังนะครับ แล้วลงมาไว้ที่ข้างล่าง แต่ว่า หลังจากที่เราเอาไปไว้ข้างบนแล้ว แล้วเรา ฉายมาที่กำแพงนะครับ ภาพไม่สวย ภาพตรงๆกับจอสวยกว่านะครับ เราก็ เลยลงมาติดใต้ด้านนี้ อันนี้ฉายให้ดูก่อนนะครับ เสียงนี่ออกมาเป็นแบบนี้ ออกจากตรงนี้
เลยค่ะ ไอจะมาเปิดกูแว่นตากันแดดที่ไอใส่บ่อยให้ดูกันค่ะ ที่ต้องเน้นว่าเป็นแว่นตากันแดด เพราะว่าจริงๆแล้วไอมีแว่นเยอะมาก ซึ่งไอก็ถือว่าเป็นแว่นแฟชั่นนะคะ ก็ถือว่าใครอยากดูเนี่ยก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกไอด้านล่าง เดี๋ยวไอจะเปิดกูให้ดูอีกที แต่วันนี้ขอเป็นเรื่องของแว่นตากันแดดที่เอาไว้กันแดดจริงๆก่อน
ซึ่งไอก็มีไม่เยอะมากนะคะ มีไม่ถึง 10 อัน
เป็นไงบ้างครับสำหรับ OWLENZ SD400 ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะซื้อไปติดตั้งในราคาคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ใช้ได้เลย มี Android ในตัว เปิดโปรเจคเตอร์ต่อเน็ตใช้งานได้เลยนะครับ